สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่า ข้อใดไม่ใช่คณะกรรมการตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กกไก่คณะกรรมการคุ้มครองเด็กภาค ขอไข่คณะกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัด คอควายคณะกรรมการคุ้มครองเด็กแห่งชาติ งองู คณะกรรมการคุ้มครองเด็กกรุงเทพมหานคร ข้อนี้นะครับเขาตั้งใจที่จะถามว่าข้อใดไม่ใช่นะครับในตัวเลือกตอบกอไก่ขอควาย ขอไข่งองูเนี่ย อันไหนที่มันไม่ใช่คณะกรรมการนะครับตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพ.ศ. 2546 นะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับที่เติมแห่งชาติมาด้วยนะครับขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับอันนี้ไม่มีนะ ฉะนั้น ท่านจะต้องไปอ่านเนื้อหาที่อยู่ในพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พุทธศักราช 2546 มาแล้วท่านจะตอบคำถามข้อนี้ได้นะครับซึ่ง มันจะมีคณะกรรมการอยู่ทั้งหมด3ชุดด้วยกัน ชุดไหนไม่ใช่ครับ เฉลย ท่านจะต้องตัวเลือกตอบเป็น กอไก่ครับคณะกรรมการคุ้มครองเด็กภาคไม่ใช่คณะกรรมการที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก จึงจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับส่วนขอไข่ครับคณะกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัด จะมี ทั้งหมด 76 จังหวัดนะครับจะมีทั้งหมด 76 จังหวัดคณะกรรมการคุ้มครองเด็กแห่งชาติจะเป็นคณะกรรมการ ที่ เป็นกรรมการระดับชาตินะครับมีอยู่1คณะนะครับใครตอบข้อนี้ก็ผิดนะครับเพราะว่าโจทย์เขาถามว่าไม่ใช่นะครับ แล้วก็ข้ององูครับคณะกรรมการคุ้มครองเด็กกรุงเทพมหานครก็จะมีอยู่แค่1คณะนะครับเมื่อรวมกรุงเทพมหานครกับจังหวัดเข้าด้วยกันก็จะมี77นะครับแต่ว่าเขาแยกออกเป็น3ส่วนก็คือคณะกรรมการคุ้มครองเด็กแห่งชาติคณะกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัดจุดๆๆแล้วก็คณะกรรมการคุ้มครองกรุงเทพมหานครตัวนี้นะครับ งั้นใครตอบขอไข่คอควายงองูมาผิดนะครับทั้ง3ตัวเนี้ย เป็นคณะกรรมการตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กแต่ข้อนี้เขาถามว่าข้อใดไม่ใช่นะครับ ถ้าถามว่าไม่ใช่ก็ต้องตอบว่าคณะกรรมการคุ้มครองเด็กภาคไม่มีนะครับ ไม่มี แต่คำถามถามว่าไม่ใช่ก็ต้องตอบข้อขอไก่นะครับ หรือ จะไปดูคำตอบให้แน่ใจนะครับก็ไปดูที่บทกฎหมายในพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพ.ศ. 2546 นี้นะครับ เลื่อนมาดูตรงหมวดเกี่ยวกับของคณะกรรมการคุ้มครองเด็กนะครับจะอยู่ที่หมวดที่1นะครับเริ่มต้นที่มาตรา 7ครับ ให้มีคณะกรรมการคุ้มครองเด็กแห่งชาติอันนี้1คณะนะครับ ลงมาอีกครับ ก็จะมีอีกหนึ่งคณะครับมาตรา 16 ครับให้มีคณะกรรมการคุ้มครองเด็กกรุงเทพมหานครเป็นคณะที่2นะครับ และคณะสุดท้ายก็คือให้มีคณะกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัดทั้ง76 จังหวัดนะครับ ก็จะเป็นคำตอบ ที่ทำให้ท่านตอบคำถามข้อนี้ได้อย่างมั่นใจไม่มีลังเลแน่นอนนะครับ เนาะก็ เฉลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งข้อใดไม่ใช่คณะกรรมการตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กก็คือกไก่ครับคณะกรรมการคุ้มครองเด็กภาคไม่มีนะครับ ส่วน คำถามข้อนี้คือถามเตลิดนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มีเวลาว่างก็อ่านหนังสือเอาไว้นะครับ ไม่รู้ว่า คนออกข้อสอบเขาจะถามอะไรบ้างนะครับแต่เรามีหน้าที่ในการเตรียมตัวเพื่อให้พร้อมมากที่สุดในการสอบ ในแต่ละสนามที่จะมาถึงนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ